สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิมาบอกเล่า ผมบ่อยากให้พี่น้องพลาดในการซื้อ power bank แบบผมเด้อครับ power bank ที่ผมถืออยู่ตอนนี้ก็คือ Eloop อี ดับเบิลยู ห้าสิบห้า เด้อครับ ผมสิมาแชร์ประสบการณ์ดีๆในการใช้ power bank ตัวนี้ให้ฟังเด้อครับ power bank ตัวนี้มีความจุอยู่ที่ สองหมื่น มิลลิแอมป์เด้อครับ แล้วก็มีช่องอยู่ สาม ช่อง ช่อง ยู เอส บี ธรรมดา สอง ช่อง แล้วก็ Type C ช่องหนึ่ง Type C นี่สิจ่ายไฟอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์เด้อครับ สามารถชาร์จเร็วได้ แล้วสามารถชาร์จแบบ magnetic ได้ จ่ายไฟอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วัตต์เด้อครับ อ่า power bank ตัวนี้เขาข้อดีของเขาคือเขาเสื่อมยากกว่าเด้อครับ ผมซื้อมาใช้ได้ปีกว่าๆแล้ว ซื้อมาใหม่ๆชาร์จได้สี่รอบ ตอนนี้ก็ยังได้สี่รอบคือเก่าเด้อครับ เขาดีมากๆที่เขาเสื่อมช้าครับ แล้วต่างจากยี่ห้ออื่นแบบใด ยี่ห้อที่เราซื้อมาตามท้องตลาด ใช้ไปแหน่สองเดือนสามเดือนเขาก็พังเลยครับ บ่อยากให้พี่น้องพลาดแบบผม ซื้อมาหลายอันแล้วจนว่าผมได้มาพ้อตัวนี้เด้อครับ มันดีผมก็เลยนำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ฟัง บ่อยากให้พี่น้องพลาดแบบผมเด้อครับ ขอบคุณครับ